Hi Hi สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆขับรถดูวิวตามข้างทางที่จะไป Andenes กันนะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้ว เป็นวิดีโอเก่าแล้วที่เราเก็บเอาไว้ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ นั่นคือเรือข้ามฟากนะ เราจะให้ดูบรรยากาศช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ว่ามันสวยขนาดไหน นี่ก็เป็นภูเขาเขียวมากเลยนะ ช่วงหน้าร้อนคือธรรมชาติดีมาก ขับไปเรื่อยๆก็จะเจอทะเล ทะเลสวยมากเลยนะ น้ำเป็นสีฟ้าเลยขนาดมองไกลๆ ซูมให้ดูใกล้ๆ สวยจริงๆ น้ำเป็นสีฟ้าเลย อ้าว ค่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ขับถอยหน้า ถอยหลัง อ้าว ยังไงต่อ อ่ะ ขับต่อไปเรื่อยๆ จะให้ดูวิวข้างทางนะว่าเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก อากาศดีมาก เราชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายตลอดทางเลยเราอะ อ้าว ถอยหน้า ถอยหลัง อีก อีกแล้วเหรอ โอเค แล้วก็ถึง Andenes แล้วนะ สวยมาก พูดได้คำเดียวว่าสวยมาก น้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลย ทุกคนดู มันสวยจริงๆ นี่เอามุม มุมออกจากป่าก็มีนะ มุมให้ดูที่สูงนี่ เห็นไหมว่าแดดมันดีขนาดไหน และก็ความพยายามนะ ปีนขึ้นไปสูงๆนะ เพื่อจะให้ได้มุมสูง ดูมุมสูงสวยมาก อ้าว ติดเด็กมาสองคน ผู้ใหญ่คนหนึ่ง เออ อันนี้เป็นรูปนะ และนี่เขาจะนิยมกางเต็นท์รถบ้าน แคมปิ้ง อะไรกันประมาณนี้นะ สำหรับคนที่ชอบขับรถเที่ยวหรือนอนเต็นท์ ต้องมาที่นี่เลยนะ ถ้ามานอร์เวย์ห้ามพลาด สวยไหม สวยมาก อันนี้เป็นรูป สวยจริงๆ
We found our crab pots, and we not only retrieved
จะให้ดูน้ำทะเลใกล้ๆ คือมันใสมากนะ แต่ขอบอกเลยนะว่ามันเย็นมาก มันไม่เหมือนน้ำทะเลบ้านเรานะ น้ำทะเลบ้านเรามันไม่เย็น อ่ะ ถ่ายตัวเองไปหนึ่งกลุ่ม อืม ตัวเองอีกแล้ว อืม รูปเยอะ ท้องฟ้าสวยเห็นไหม เราแอบถ่ายเป็ดน้ำนะ พยายามถ่ายให้ใกล้ที่สุด กลัวว่าใกล้กว่านี้มันจะบินหนี เห็นน้ำมา น้ำเป็นสีทองเลย เวลาพระอาทิตย์มันกำลังจะตกดินน่ะ คือมันสวยมากนะ อ่ะ รูปเยอะ ตัวเองอ้วน เรา โอ้ย รูปเยอะ ท่าเยอะ <chuckles> อา เราอีกแล้ว อืม <chuckles> อ่ะ หัวใจก็มา ให้ดูสีน้ำทะเลสวยมาก อ่ะ กระโดดไปหนึ่งกุบ อืม ท่าเยอะให้มันรู้ไปเลยนะ ทะเลนอร์เวย์ อืม แล้วก็ตัดมาตรงนี้ คือมันสวยจริงๆ ไม่รู้จะใช้คำไหน อยากให้ทุกคนมาเห็น อ่ะ ถ่ายรูปเก่ง <chuckles> อ่ะ ยืนถ่ายก็มานะจ๊ะ อืม อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะ คือเราตื่นมาตอนเช้า เพื่อจะตื่นมาถ่ายวิดีโอ มันสวยมากเลยนะ บรรยากาศตอนเช้าไปแล้วนะ ขอบคุณมากนะที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ